สมยาอ้วนดำถึงอ้วนถึงดำแต่ใจดีดีจิตวิญญาณเด็กวัดเราธนบุรีเอ่ยชื่อไปต้องรู้ดีโทนทองสุขแก่น แข็ง
ผลิตรายการโดย T-Amulet Studio และบริษัทพระเครื่องเมืองไทย
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกครับ พบกับผมโทนบางแคนะครับ ในรายการหยิบกล้องส่องพระนะครับ เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณครับ เจอกันแล้วเหมือนเดิมครับ ต้องนำความรู้ความเข้าใจการศึกษาพระเครื่องแบบถูกทางมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ วันนี้มีพระมาให้ชมกันด้วย เป็นพระหายากเช่นเดิมครับ เป็นพระในปราจีนบุรีอีกแล้วนะครับ ก็คือ เหรียญพระสยามเทวาธิราช ซึ่งเป็นเทพประจำประเทศไทยนะครับ พระสยามเทวาธิราชถูกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่นะครับ เป็นพระที่อยู่ในวัดพระแก้วนะ เป็นเทพที่อยู่ในวังนะครับ รักษาดูแลนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่ามีการสร้างเหรียญขึ้นครั้งแรกนะครับ หรือต้องบอกว่าเป็นครั้งที่เป็นครั้งที่ต้องบอกว่าเป็นประวัติศาสตร์เลยนะ มีพระเกจิทั่วฟ้าเมืองไทยมาปลุกเสก แล้วก็เป็นพระสยามรุ่นเดียวที่มีความนิยมและเล่นหากันนะครับ เป็นเหรียญพระสยามเทวาธิราชครับ วัดป่ามะไฟครับ ไปชมกันครับ อ่าที่ผมยืถืออยู่นี่เป็นวัดป่ามะไฟเหรียญใหญ่นะครับ เป็นเหรียญใหญ่เนื้อทองคำนะครับ ผมบอกแล้วเนื้อธรรมดาผมไม่เอามาให้ดูหรอกครับ อ่ะเวลาเราดูนะครับ มีการแยกบล็อกนะ แต่ผมไม่แยกนะครับ ผมไม่แยกบล็อกนะ ผมถือว่าเป็นพระพิธีเดียวกันปีเดียวกันนะ ผมไม่รู้จะแยกบล็อกทำไม แต่เหรียญนี้เป็นบล็อกทองคำนะ เป็นเหรียญทองคำนะ เหรียญนี้นะครับ อ่ะคุณดูหน้านะครับ ผมต้องบอกก่อนเวลาคุณหยิบขึ้นมาส่องนะ ส่องหน้าตาก่อน หน้าตาความคมชัดก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวแป๊บนิดหนึ่งนะครับ ไฟอาจจะ แรงไปนิดหนึ่ง นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ หน้าตาครับจำหน้าตาความคมชัดครับ อ่า ลายองค์พระนะ โอ้โห เต็มเลยนะครับ คมมากนะครับ คมมาก และพื้นเหรียญเนี่ยเราจะเห็นเลยเป็นสายฝน นะครับ เป็นสายฝนเต็มไปหมดเลยนะครับ อ่า ผ่าไปที่องค์พระนะครับ ใต้แขนนะครับ ใต้แขนนี้ต้องมีเส้นสายฝนคมๆนะครับ คมๆ อย่าลืมนะ เหรียญรุ่นนี้มีปลอมนะครับ มีการปลอมนะ อ่า มีการปลอมเพราะว่ามีมูลค่านะ เห็นไหมสายฝนอยู่ข้างในเนี่ย นะ ผมเอียงให้ดูเนี่ยเห็นเลยเห็นไหมครับ ของแท้ต้องเป็นสายฝนคมๆแบบนี้นะครับ ต้องคมๆแบบนี้นะครับ ตัวหนังสือนะครับ ลายกระหนกนะครับที่มีเลขห้านะครับ ลายกระหนกพวกนี้คมชัดลึกมากนะครับ คมชัดลึกมาก พื้นตึงนะครับ แล้วมีสายฝนนะครับ อ่า มีเส้นนะครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งคมชัดนะครับ ตัวหนังสือนี่ต้องเป็นแท่งคมชัดแบบนี้นะ เออ เป็นต้องเป็นแท่งคมชัดแบบนี้นะครับ อ่านะครับข้างหน้าเป็นสายฝนแบบนี้นะครับ หูเจาะเล็กๆนะครับ หูเจาะเล็กๆไม่ใหญ่นะครับ มีรอยกลึงนะครับของแม่พิมพ์ด้วยนะครับอ่าพอพลิกหลังครับ ก็ต้องมีอะไรครับ ขอบปิ้นครับเห็นไหมครับ นี่รอยปิ้นเนี่ยพวกนี้ขี้ปิ้นพวกนี้สำคัญนะครับอ่าเห็นไหมครับปิ้นปิ้นสำคัญเลย นะครับรอยขี้ปิ้นพวกนี้สำคัญมากนะครับอ่าเห็นไหมครับหูเจาะเล็กมีขี้ปิ้นเห็นไหมครับมีขี้ปิ้นนะครับ อ่าพศนะครับ ตัวพศเขียนว่าสองห้าหนึ่งแปดนะครับพระวิมานพระสยามเทวาธิราชพศสองห้าหนึ่งแปดนะครับ อ่าเห็นไหมครับ อ่าข้างหลังนี่นะครับมีความคมชัดโดดเด่น นะครับอ่ามีเส้นสายฝนเต็มไปหมดเลยนะครับ เส้นแตกต่างๆ คมนะครับอ่า อ่าอย่างเงี้ยเส้นในเนี้ย อย่างเงี้ยต้องคมมากนะครับ คมมากนะครับ แล้วเส้นกลึงพวกนี้นะครับ เส้นกลึงแม่พิมพ์แล้วมีขอบปิ้นนะครับเนี่ยเส้นที่มันเป็นรอยแม่พิมพ์นะครับ ตรงเนี้ย จิ๊ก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 สายฝนเนี่ยพวกนี้ต้องคมมากนะครับ เห็นไหมครับอ่าเห็นไหมครับ คมมากไหมเส้นนี้คมมากนะครับ เส้นวงในก็ต้องคมลึกตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับ อ่า นะครับ วิมานของพระสยามเนี่ยคมลึกมากนะครับ ลึกมากนะครับ อ่าสุดท้ายนะครับ มันก็จะอยู่จบที่ตัวตัด รุ่นนี้เป็นตัวตัดแบบ ขัดขัดเดียวเลยครับ เป็นตัวตัดทีเดียวนะ เป็นแท่งเลยนะครับ อ่า เป็นแท่งเลยนะครับ เห็นไหม นะครับ เป็นแท่งเลยนะครับนี่เป็นแท่ง ชัดเจนนะครับ เป็นแท่งชัดเจนนะครับ อ่านี่เห็นไหม ชัดเจนเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับ เป็นแท่งชัดเจนนะครับ คมมากตัวตัดเป็นแท่ง นะครับ นี่คือเหรียญทองคำนะครับ อย่างนี้ผมซื้อหลักแสนนะ อ่าใครมีผมรับรับเช่าหลักแสนนะครับ อ่า สวยๆแบบนี้นะครับ ปล่อยผมเช่าได้ในราคาหลักแสน เหรียญพระพระสยามเทวาธิราชเนี่ยเขาบอกว่าหลวงปู่ทิมเสกด้วยนะ เอาไปให้หลวงปู่ทิมเสกด้วยนะครับ คือหลวงปู่ไม่ได้มา แต่หลบเอาพระผู้จัดสร้างแนวพระไปให้หลวงปู่ทิมเสกด้วย แล้วก็มีอาจารย์ฟั่นหลวงปู่โต๊ะ มีพระเกจิแห่งยุคเนี่ยปีหนึ่งแปดเนี่ยเยอะมากนะครับที่มาเสกนะครับ ต้องบอกว่าเป็นพระ อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นพิธีดีนะครับ แล้วก็น่าใช้เนื้อทองแดงจับต้องได้นะยังหลักร้อยนะครับ หลักพันกว่าบาทอะไรเงี้ยนะครับยังจับต้องได้นะครับ แต่ทองคำถ้ามีทองคำผมรับเช่านะหลักแสนนะครับ ใครมีทองคำผมรับเช่าหลักแสนนะครับ ผมรับเช่าพระทุกอย่างตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับ ไม่จำกัดวงเงินนะครับอ่าก็สามารถส่งไลน์มาได้ที่ at sign นะครับอ่า ไลน์ Official นะครับใส่ at sign ข้างหน้าแล้วก็พิมพ์ T O N E แปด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  ใส่ at sign ด้วยนะครับอ่าส่งรูปพร้อมเบอร์โทรของท่านมานะครับ ถ้าผมสนใจติดต่อกลับแน่นอน ถ้าจะมาหาผมด้วยตนเองก็มาที่นะครับสตูดิโอแห่งนี้ก็วันจันทร์ถึงวันวันจันทร์วันพุธวันพฤหัสนะครับวันอังคารวันศุกร์อยู่พันทิพย์นะครับ ตั้งแต่บ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับแล้วเจอกันนะครับ ต้องขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับ ทุกช่องทางนะไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ก็ดี YouTube ก็ดีนะครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ
ที่สุดของวัตถุมงคลแห่งปี การอัญเชิญมาบรรจบกันของสองสุดยอดพุทธคุณ เหรียญนางกวักโภคทรัพย์ หลังพระศิวลีเรียกลาภ นางกวักโภคทรัพย์ เทพีแห่งโชคลาภและการทำมาค้าขึ้น และพระศิวลีเรียกทรัพย์ พระอรหันต์แห่งโชคลาภ ตามตำนานที่เป็นที่ยอมรับกันมาอย่างยาวนาน โดยจะมีพิธีปลุกเสกอย่างยิ่งใหญ่ ครบถ้วนตามตำราโบราณ ในวันเสาร์ห้าเดือนเก้ามหามงคล บรรจุพุทธาคมโดยสุดยอดเกจิแห่งยุค อาทิ หลวงพ่อแย้มวัดไร่ขิง หลวงพ่อสมชายวัดปริวาส หลวงพ่อสุรศักดิ์วัดประดู่ หลวงพ่ออ่างวัดใหญ่สว่างอารมณ์ หลวงพ่อชำนาญวัดชินวนาราม หลวงพ่อตีวัดหูช้าง หลวงพ่อแป๊ะวัดสว่างอารมณ์ หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณี และพระครูกิติวิริยาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดราชประคองธรรม เจ้าคณะอำเภอบางใหญ่ ที่มาร่วมกันปลุกเสกเหรียญนางกวักโภคทรัพย์ หลังพระศิวลีเรียกลาภในครั้งนี้ ซึ่งภายในงานจะมีการแจกเหรียญเรียกลาภฟรีจำนวน สามพัน องค์ ให้กับผู้ที่เข้ามาร่วมงานในครั้งนี้อีกด้วย สั่งจองวัตถุมงคล หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook โทนบางแค FC อย่าพลาด วันที่ ห้า กันยายน หกสาม นี้ เพราะท่านจะได้เป็นส่วนหนึ่งของงานปลุกเสกครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ พบกับการออกบัตรรับรองพระแท้รูปแบบใหม่ ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ ป้องกันการปลอมแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่หรือเก่า เราบริษัทพระเครื่องเมืองไทย ร้านพระเครื่องโทนบางแค เจ้าสัวสยาม พร้อมรอให้บริการท่าน หากท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เพจโทนบางแค FC หรือโทร ศูนย์สอง เก้าห้าสาม ห้าห้าแปดเจ็ด สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์แปดเจ็ด สามสี่เก้า หกศูนย์สองแปด